สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ฝนพารวยก็มาอยู่ที่ ศาลปู่ดำนะครับมื้อนี้กสิพาท่านผู้ชมมา ขอโชคขอลาภนะครับกับองค์ปู่ดำนะครับณสถานที่ เวียงวังนะครับ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ มา ขอเบิกเอาทรัพย์นะครับ กับองค์ปู่ องค์ย่านะครับ ที่รักสวงรักษา อยู่ณสถานที่เวียงวังตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นศาลปู่ดำเดี๋ยวสิให้ชม ภาพบรรยากาศกันจักหน่อย นะครับ เข้ามากะ เข้ามากะมาพ้อ แนวทางโลดนะครับ ภาพบรรยากาศพี่น้อง ก็ถือว่า เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผู้ใดที่ เข้ามานะครับ ขอพรนะครับ กับองค์ปู่ นะครับ องค์ย่าณสถานที่เวียงว่างตรงนี้นะครับก็สิได้ โชคได้ลาภกันไป นะครับมื้อนี้ฝนพารวย ได้มีโอกาสมาแล้วเด้อนะครับ ได้มีโอกาสมาแล้ว มาขอพรนำปู่นำย่า มาขอเบิกเอาทรัพย์เอา โชคเอาลาภนำกันนะครับ เอาตั้งจิตตั้งใจเอานะครับเดี๋ยวฝนพารวยสิพา ไหว้ปู่จักหน่อยนะครับ <coughs> สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ ลูกหลานมาเมื่อนี้ ก็มาขอเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติณสถานที่เวียงวังอันศักดิ์สิทธิ์ที่องค์ปู่องค์ย่ารักสวงรักษาอยู่ณสถานที่ตรงนี้ มาขอเบิกเอาโชคเอาลาภเด้อมื้อนี้ลูกหลานกลับมาขอสามโตแตก ขอสองโตแตกเด้องวดวันที่สิบหกกคที่จะถึงนี้นะครับงวดวันที่สิบหกกคสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ที่ถึงนี่เด้อปู่เด้อรัฐบาลไทย ขอคักๆขอคักๆขอสามโตแตกขอสองโตแตกเด้อปู่เด้อให้ลูกหลานได้ มีโชคมีลาภเอาโชคเอาลาภไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปฝาก เอฟ ซี ทางบ้านเด้อ ลูกหลานมาขอสาธุสาธุรวยรวยเฮงเฮงเงินไหลนองทองไหลมาเข้ากระเป๋า ฝนพารวยเข้ากระเป๋าท่านผู้ชมทางบ้านเข้ากระเป๋า เอฟ ซี ทางบ้านทุกผู้ทุกคนเด้อสาธุสาธุสาธุ นะครับเดี๋ยวสิ <coughs> พามาเบิ่งเลขธูปกันจักหน่อยนะครับ ฝนพารวยปรากฏว่า เห็นเลขธูปแล้วพี่น้องมีคนมาก่อนฝนพารวยนะครับ เพิ่นได้มาจุดธูปนะครับ ขอพรนะครับกับองค์ปู่นะครับ นี่นะครับ สี่หกแปดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวเลขธูปในวันนี้นะครับ จุดใหม่ๆโตงามๆเลยนะครับ สี่หกแปดนะครับ สี่หกแปด สาธุ สาธุ ขอให้เข้าคักๆขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆขอให้แตกคักๆเด้อปู่เด้อรวยรวยเฮงๆเงินไหลนองทองไหลมา เข้ากระเป๋าฝนพารวย เข้ากระเป๋า เอฟ ซี ทางบ้านเด้อ สาธุ สาธุ